สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสีย และวันนี้นะคะมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่อย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะนำ Smartwatch มาให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยค่ะสำหรับรีวิววันนี้นะคะ ไม่เหมือนใครที่ผ่านมาแน่นอน เพราะว่า Smartwatch ตัวนี้นะคะ สามารถวัดค่าสุขภาพได้ค่อนข้างลึกเลยค่ะทุกคน ซึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวอะตอมไปเล่าให้ฟังกันค่ะ และแบรนด์นี้นะคะที่อะตอมถืออยู่ตรงหน้าเลยก็คือมาจากแบรนด์คนไทยค่ะทุกคน นั่นคือแบรนด์ WellMi นั่นเอง ซึ่งเขาก็ออกแบบมาเพื่อสุขภาพคนไทยโดยเฉพาะเลยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 เลยค่ะ โดย tagline ของเขานะคะ อัพทุกการเช็คสุขภาพ ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับตัวนี้ก็แปลกใหม่มาก ซึ่งจะแปลกใหม่ยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ ดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอโค้งมนแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไป ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมี 2 ปุ่มด้วยกันค่ะ ปุ่มเมนว่ายมนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนั่นเอง ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะยางซิลิโคนเขานุ่มมากทุกคน ในส่วนของการเลือกสีวันนี้นะคะ ก็ต้องมาแบบธีมชมพูนิดนึงสำหรับสาวๆนะคะ ถูกใจแน่นอนเป็นชมพูอ่อนแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีสีให้เลือกซื้อไม่ว่าจะสีดำสี silver หรือว่าจะสีชมพูแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าไม่อยากสายหวานนะคะ ไปทางโทนดำก็ได้ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ได้เป็น AMOLED นั่นเองค่ะ เป็นแบบ Full Touch Screen 1.75 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวเรือนทำจาก zinc alloy นะคะ ทุกคนก็มีความทนทานเลย และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น PC บวก ABS นั่นเองค่ะ ในส่วนของน้ำหนักนะคะ ตัวนี้อยู่แค่ 45 กรัมเท่านั้น ใครใส่ออกกำลังกายนะคะ สบายแน่นอนค่ะ ไม่ได้หนักข้อมือค่ะ ในส่วนของมาตรฐานการกันน้ำ
สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ IP67 นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครใส่ล้างจานตัวนี้ไหวค่ะ แล้วก็ใส่ออกกำลังกายหรือจะเหงื่อออกเยอะนะคะ ตัวนี้ก็เอาอยู่เลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะเราเริ่มทดสอบกันเลยสำหรับฟีเจอร์สุขภาพที่เขาให้มาเนี่ยต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆนะคะ เริ่มกันเลยค่ะสำหรับตัวแรกที่เราจะทดสอบนะคะ ก็คือเช็คความดันโลหิตที่เคลมได้แม่นยำสูงสุด 93% ค่ะ ใช้งานได้ง่ายมาก แค่นั่งนิ่งๆนะคะ รอผลเหมาะสำหรับผู้ต้องการมอนิเตอร์ความดันที่สม่ำเสมอค่ะต่อไปนะคะเป็นฟีเจอร์ที่ว้าวที่สุดเช็คน้ำตาลได้โดยไม่ต้องเจาะที่นิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้จะไม่ทดแทนการเจาะแต่ช่วยให้เราเห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลแต่ละวันได้ทันทีเลย เพื่อช่วยควบคุมอาหารนั่นเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะคือสามารถเช็คระดับไขมันทั้งคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ HDL LDL และที่น่าสนใจคือกรดยูริกสำหรับใครที่มีอาการปวดข้อเข่านะคะ หรือเช็คดูแนวโน้มค่าต่างๆเนี่ยทำได้เลยค่ะสะดวกมากจริงๆและตู้ต่อไปนะคะก็คือเช็คสัดส่วนร่างกายหรือ BIA นะคะ ได้ทั้ง BMI ด้วยเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะ มวลกล้ามเนื้อมวลกระดูก หรืออัตราการเผาผลาญของร่างกายมีประโยชน์มากๆสำหรับสายฟิตหุ่นค่ะ ซึ่งปกตินะทุกคนบางทีเราจะไปวัดค่า BMI นะคะ ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักที่ฟิตเนสอะไรเงี้ย เราก็ต้องอยู่ในเครื่องชั่งน้ำหนักที่เป็นเครื่องใหญ่ไปเลย แต่ตัวนี้นะคะก็สามารถวัดได้แล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็ยังมีฟีเจอร์สุขภาพเสริมอื่นๆอีกค่ะ ไม่ว่าจะวัดความเครียดนะคะทุกคนฟีเจอร์การนอนหลับวัด SpO2 ออกซิเจนในเลือดนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจค่ะ และไม่ว่าจะ HRV ดูความเหนื่อยล้าของร่างกายของเรานะคะ ตัวนี้ก็มีให้นั่นเองค่ะสำหรับรุ่น WellTime UP ตัวนี้นะคะ ก็สามารถวัดสุขภาพได้ก็จริงนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์ เขาคือสมาร์ทวอทช์นี่เองก็ถือว่าเป็นการอ้างอิงสุขภาพละกัน เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งก็อาจจะไม่ได้แม่นยำเท่าอุปกรณ์การแพทย์นะ หลักการการทำงานของเขานะคะ ก็คือปล่อยแสงสีเขียวแสง LED นั่นเอง ปล่อยลงมาลงบริเวณเซ็นเซอร์นะคะ แล้วเวลาเราใส่เนี่ยก็จะโดนผิวหนัง เพราะฉะนั้นเขาก็จะตรวจจับเซ็นเซอร์สุขภาพเราต่างๆนะคะ ผ่านข้อมือเราเลยค่ะ เขาจะใช้เซ็นเซอร์ PPG นะคะ การดูดกลับของแสงนั่นเองเพื่อวัดนะคะ ฟีเจอร์สุขภาพต่างๆ ของเราผ่านข้อมือนั่นเองค่ะ
มาที่โหมดกีฬากันบ้างค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะทุกคนใครสายออกกำลังกายฟังทางนี้เลยค่ะ มีการออกกำลังกายมากกว่า 130 โหมดบวกเลยนะคะ ใครชอบไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการว่ายน้ำเล่นฟิตเนสนะคะ เล่น weight training ตัวนี้ก็มีให้อย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะคะ กดอย่างนี้เลยทุกคน ถ้าใครต้องการเปลี่ยนวอลสามารถเปลี่ยนได้อย่างนี้เลยสำหรับโหมด wallpaper นะคะ ก็มีให้เลือกมากกว่า 150 โหมดเลย เพราะฉะนั้นการใช้งานก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะทุกคน มาดูที่แอปพลิเคชันกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะ ใช้ควบคู่กับ G Band นั่นเองสามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยค่ะทุกคนเข้าไปนะคะ ทุกคนสามารถดูกิจกรรมรายวันเราได้เลยว่าเราเดินไปกี่ก้าวนะคะ ระยะทางเท่าไหร่ ถ้าเราเดินน้อยนะคะ ระยะทางจะขึ้นประมาณนี้เลย 0.33 กิโลเมตรนั่นเองสำหรับแคลอรี่ 12 นะคะ burn ไปแค่นี้เพราะว่าไม่เดิน <laughs> นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังดูกิจกรรมรายวันของเราได้ว่าเราเผาผลาญแคลอรี่ไปทั้งหมดเท่าไหร่ การนอนหลับทั้งหมดและระยะทางเท่าไหร่ ถ้าเราไม่เดินไม่ขยับตัวเลย ตัวนี้ก็ระดับกิจกรรมจะต่ำนั่นเองค่ะ บันทึกของนักกีฬานะคะ เราก็สามารถดูแคลอรี่ระยะเวลานะคะ แล้วก็ระยะทางที่เราออกกำลังกายได้ และฟีเจอร์ทุกอย่างที่เป็นฟีเจอร์สุขภาพนะคะ ก็ดูได้ในนี้การนอนหลับอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันความอิ่มตัวของออกซิเจน แม้กระทั่งน้ำตาลนะคะ ซึ่งบางตัวในนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ยังทำไม่ได้นั่นเอง ในส่วนของ HRV นะคะ ก็รับรู้จังหวะของร่างกายของเราได้เลย ในส่วนของการประกอบร่างกายนะคะ หรือ BMI เนี่ยก็ดูได้เช่นกันค่ะ ส่วนประกอบของเลือดนะ หรือรอบประจำเดือนของผู้หญิงตัวนี้ก็ดูได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เข้ามาที่โหมดอุปกรณ์นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็สามารถรับโทรศัพท์ หรือถ้าเราเปิดเพลงในโทรศัพท์นะ ก็สามารถฟังเพลงผ่านนาฬิกาได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ นอกจากฟีเจอร์ที่อะตอมบอกไปแล้วยังสามารถแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ผ่านระบบภาษาไทยได้เลยค่ะ เพราะเขารองรับภาษาไทยนั่นเอง หรือไม่ว่าจะโทรเข้าโทรออกนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้ได้ 300 มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้ยาวนาน 3-5 วันเลยค่ะทุกคน เวลาในการชาร์จนะคะ ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะคะ อย่างที่ตอมบอกสามารถดูได้ภายในแอปพลิเคชันเลย มีให้เลือกเยอะมากทุกคน เราสามารถไปเลือกดาวน์โหลดใช้กันได้เลยค่ะ สำหรับ WellTime UP Smartwatch ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,990 ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนั่นเอง เหลือ 2,890 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองใช้กันนะคะสำหรับ Smartwatch แบรนด์ไทยที่น่าสนใจมากๆ สามารถวัดค่าต่างๆ สุขภาพต่างๆนะคะ ได้ค่อนข้างครบเลยค่ะทุกคนในราคาที่ตอนนี้ค่อนข้างกำลังแบบว่าน่าซื้อเลยข้อสังเกตสำหรับตัวนี้นะคะ WellTime UP เนี่ยอะตอมก็ต้องบอกไปย้ำอีกทีนะคะ ทุกคนว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถวัดสุขภาพได้ในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เครื่องมือการแพทย์ เพราะฉะนั้นความแม่นยำนะคะ อาจจะแบบว่าอ้างอิงเท่านั้นทุกคนสำหรับการกันน้ำนะคะ ได้ IP67 ก็จริงทุกคน
สำหรับตัวนี้นะคะไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะคะทุกคนเพราะเนื่องจากนาฬิกาเนี่ยมีรูลำโพงแล้วก็ไมค์ในตัวนะอาจจะทำให้น้ำสาดหรือคลอรีนเนี่ยที่เราว่ายน้ำค้างอยู่ในรูแล้วก็กัดกร่อนซิลิโคนของตัวเครื่องได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันดีกว่าทุกคนแล้วก็วัดค่าสุขภาพแล้วก็โหมดกีฬาต่างๆนะคะสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะวิ่งหรืออยากเดินจ็อกกิ้งนะคะลองไปใช้ดูได้ค่ะ
สรุปเลยนะคะสำหรับ WellTime UP ตัวนี้ก็ค่อนข้างถูกใจตอมเหมือนกันในราคาที่โอเคมากเลยนะ ช่วงโปรโมชั่นของเขาเนี่ย ราคาก็น่ารักแล้วในส่วนของฟีเจอร์สุขภาพนะคะ ก็ค่อนข้างครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะฟีเจอร์สุขภาพพื้นฐานนะคะ SpO2 วัดความเครียด หรือว่าวัดน้ำตาลโดยที่เราไม่ต้องเจาะอันนี้เก๋มากๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ WellTime UP ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจให้กับคนในบ้านนะคะใกล้ปีใหม่แล้วซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะยังแถมการรับประกันมาอีก 1 ปีเต็มนะคะ ถ้าเสียหรือมีปัญหาอะไรสามารถส่งเคลมได้เลยค่ะ แล้วถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะอะตอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิมเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเสียบปลั๊กให้อะตอมด้วยนะคะ หรือว่าใครใช้อยู่นะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกับอะตอมได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้อะตอมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ กับช่องเสียบปลั๊กบ๊ายบาย